รีวิวหลังชมภาพยนตร์ธี่หยดสองครับผม
อา ครับ
เป็นไงบ้างครับ น้องแชมป์ความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์
ครับ ผมต้องขอเกริ่นก่อนว่า
เรื่องนี้
ธี่หยด สอง เนี่ย มันเป็นภาคต่อเนาะ
อืม
จากธี่หยดภาคแรกนะครับ
อือฮึ
คือจากน้องชื่ออะไรนะ แย้ม แย้มนะครับ
เออ
จากแย้ม จากแย้ม ตาย
End credit ภาคแรก
อ่า จากแย้มตาย สาม ปีนะครับอ่า
อ่าอ่าฮะ
ก็ภาคนี้ก็บู๊กว่าภาคแรกแน่นอนครับ
อืม
ที่ดูมาคือมีฉากบู๊เยอะขึ้นมาก
อืม อือฮึ อือฮึ
คือภาคแรกนี่คือโดนผีล่าใช่ไหม แต่ภาคนี้คือไปล่าผีกัน
ใช่ โอ้โฮ
โอ้โฮ กลางป่าเลยนะ
ดูดิ
กลางป่าชื่ออะไรนะ ป่าอะไรนะ
ดงขโมด
โดนขโมย
ดงขโมดอานะครับ
ไม่เคยจำอะไรได้เลย
<laughs> ต้องสอบถามก่อนไงต้องสอบถามก่อนว่าจำได้กันหรือเปล่า
<laughs> เออโอเค
อา
คือ ภาคแรกเนี่ยมันจบด้วยการที่พี่ยักษ์อะไปพังศาล
อืม อา ใช่
ใช่ไหม แล้วก็ต่อเลย
จบแค่นั้น
ต่อเลยก็คือออกล่าแล้วทีเนี้ย
อืม อา
อืม แล้วก็ได้ข่าวว่ามีคนเลี้ยงปอบอยู่ที่ป่าดงขโมด
อา ใช่ครับ
เออ ดงขโมดนี่คือ
เป็น เป็นป่าผีอะ ป่าอาถรรพ์
ใน ใช่จะอ้าง
มีแต่ผี
ชายผีอะ
อ้างอิงนะครับอ้างอิงจากจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วย
อา ใช่
เมืองลับแลเมืองลับแลจังหวัด
เออ
อืม
อุตรดิตถ์
เมืองลับแลครับ ก็เป็นไงบ้างเรื่องนี้ ความรู้สึกหลังชมแล้วชอบฉากไหนหรือว่า
แต่ ชอบหลายฉาก
เออ ชอบหลายฉากเลย
บอกเลยแบบ
เออ
ฉากไหนพี่ฉากไหน
มันเป็น ช ช อะไรที่ผมชอบนะ ผมชอบ
อืม
Sound Effect ผมว่า Sound Effect ภาคเนี้ยมันดีกว่าภาคแรก
อืม
เยอะเลย อ่า
อือฮึ
ทั้งเสียงสวด
อืม
เสียงพวกผี เสียงพวก
อืม
เอฟเฟกต์ต่าง ๆ อะ ที่อยู่ในหนังอะ
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราดูในระบบ
เออ IMAX
IMAX ด้วยนะ
แล้ว IMAX เนี่ยเป็นเป็น IMAX จอใหม่ด้วยนะ
โอ้โห ใช่
เลเซอร์
อะฮะ
อะไรนะ ของมันไอ้ สิบสอง ลำโพงอะไรของมันรอบ รอบทิศทางอะ เออนั่นแหละครับ
เออๆก็คือ ก็คือรอบทิศทางจริงๆ
เด็ดเลย เสียงดี
เออ
เออ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งผมชอบคือ มุมกล้องกับโทนภาพนะ
อือฮึ อืม
ผมว่าโทนภาพเนี่ย มันทำออกมาได้แบบ เหมือนยุคก่อน ยุคเก่า ๆ หน่อย
อืม อือฮึ
ใช่ไหมอา
ๆ
เหมือนภาคแรกเลย โทนสีเดียวกัน
อืม
แล้วก็พวกมุม เล่นมุมก้งมุมกล้อง ฉากแอกชันแบบพลิกพลิกกล้องอะ
อืม
ปึ๊บ ปึ๊บเงี้ย
อือ
เออ
ๆ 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 ที่ไปล่าปอบตอนแรกเลยใช่ไหมอืม
ชอบสวยใช่ ๆ สวยนะครับ
ๆ ๆ
แล้วก็ณเดชน์นี่ก็คือแบบหล่อนะ เท่เลย
เฮ้ย
กล้าม กล้ามเป็นมัด เป็นมัด
ใจใจเกเร
เอ
เฮ้ย
ใจเกเร
อ
คุณมองข้ามณ
นะเนี่ยพี่ใจ
เออ
เดชน์
ใจ
โอ้แม่เจ้า
ณเดชน์นี่คือหล่อมากนะครับเป็น
โอเค
เป็นนักแสดงที่แบบเล่นได้ดีนะ
อ๋อ
ได้ดีมาก ณเดชน์ ถ้าว่าณเดชน์ก็ผ่านภาพยนตร์มาหลายเรื่องแล้วเหมือนกัน
แต่เรื่องเนี้ยปังสุดแล้วอะ
อา ปังสุดแล้วธี่หยดเนี่ย
เออ ธี่หยดเนี่ยคือ
เออ
ซีนซีนถอดเสื้อหรือยังซีนถอดเสื้อ
ปังมาก <laughs>
เสื้อเนี่ย ปุ๊บ โดนยิงนะ ขนาดโดนยิงนะ แม่งยังไม่ตายเว้ย
เออ
ณเดชน์
ก็เดี๋ยวมันมีเหตุผลของมันทำไมไม่ตายเออ
<laughs> เออ เดี๋ยวมีเหตุผลนิดหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
ใช่
อย่าลืมบอก บอกผู้ชมก่อนว่า
อืม
อาจจะมีสปอยล์นะ อ่าคลิปเรามีสปอยล์
อ่าที่ ที่ชมชมอยู่นะครับ อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วน
อา อา
เอ่อ
ใครที่ยังไม่ดูก็ข้ามไปก่อนได้
อาจจะ skip ไปก่อนเลยก็ได้นะฮะ
นะครับอา
แล้วก็กลับมาพูดคุยกันหรือมาคอมเมนต์กันว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อืม
ใครชอบไม่ชอบอะไรยังไงเนาะ
อา ใช่
เออ แล้วน้องโบ๊ทเป็นไงบ้าง
ผมอะนึกว่าแบบ
ชมธี่หยดไปแล้ว
ความรู้สึกเลยนะพี่ดูปุ๊บเสร็จปุ๊บ
อืม อือฮึ
Evil Dead อะมันคือ Evil Dead ชัดๆเลยแบบแล้วก็
เออใช่ เหมือน Evil Dead
<laughs> Feeling
ผสมกับ
เลย
Constantine พี่แบบ
มันให้ mood and tone มาอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แบบป่าผีใช่แบบ
คนล่าผีคนปราบผีกันเลย
เออเออเออ
ภาคแรกนี่ยังยังไม่เท่าไหร่ผมว่าแต่ว่าภาคสองนี่จะเพิ่มซีนแอคชั่นนี่คือแบบใส่สุดเลยแบบ
อือฮึ อือฮึ อืม อืม
เออ
เต็มเลยเต็มที่เลย
อืม ชอบฉากไหนเป็นพิเศษ
ผมเหรอผมชอบ
อ๋อ
ชอบชอบส่วนมากจะเป็นซีนแอคชั่นนี่ส่วนมาก
อ๋อ
เออ
นะที่ป่าผี
เออไม่ ไม่ค่อยได้เห็นหนังไทยที่
ก็ ก็
ใช่
เป็นแอคชั่นอย่างนี้นะ
เออก็ตั้งแต่เปิดเรื่องมาก็แม่งแอกชันแล้วอะ
ใช่ครับ
เออใช่
ใช่
ต่อยกันตุ้ม
ใช่
ต่อยผี
ตั้ม ๆ เออ
ใช่
ทีพีบ้าง
เออ
อ๋อ
มันตั้งแต่ช่วงแรกยันช่วงสุดท้ายอะผมว่าใช่ไหม
อ๋อ ใช่
อืม
แล้ว เอ่อ Mood and Tone ลักษณะคล้ายๆกับ Evil Dead
อา
ใช่ครับอย่างในซีนที่เป็นซีนในตอนท้ายที่เป็นโรงแรม
เนาะ อืม อ่าอ่าอ่า
อือๆ
เอ่อแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ๆๆเหมือน
มีเลือดไหลไหลลงมาเต็มห้องอะไรเงี้ย
เหมือนเคยเห็นอยู่ใน
เหมือนเลย
เหมือนเคยเห็นใช่ครับ
นี้คืออาจจะได้
เหมือนอา
คือเหมือนเคยเห็น
แรงบันดาลใจหรือ inspiration มาจากหนังเรื่องนั้นก็ได้เนาะเออ
ใช่ ใช่ครับพี่แล้วมีมันเป็นถ่าย
อืม
long take แล้วก็สลับสลับกล้องแบบตีลังกากล้องอย่างเงี้ยปุ๊บ
เออ
เออ อันนี้ใช้
ใช่
อา เนี่ยชอบ
ใช้บ่อยพอสมควรอยู่
ซีนตรงที่แบบโรงแรมหรืออะไรที่มันสู้กันณเดชน์ไม่ใช่ณเดชน์อ่า
พี่ยักษ์ พี่ยักษ์
เออ
ใครนะ ตัวไหน ตัวไหน
ใครใคร
ไอ้นั่นเปล่า
ตัวไหน ตัวไหน
แม่แม่ที่แม่ไล่
อ๋อแม่
เออ
เอาขวานขวานอะที่อ่า
เออ
อ๋อเป็นขวาน
ตีไล่ตี
ขวานไล่จาม
ยาวขวาน
ใช่ขวานยาว
เออ
ยาวเออ
ขวานยาวเลย
เนาะ
เหมือนนะ ตอน ตอนลากก็เหมือนนะ
เหมือนล่าล่าขวาน
เออ
เออ
ส่วน ส่วนผมก็ชอบนะ ชอบหลายฉาก แล้วก็ทำให้รู้ว่าแบบธี่หยดสองเนี่ย เป็นหนังไทยที่ดีและมีคุณภาพ
อืม อา ใช่
เนาะ สังเกตจากการเปิดตัวรายได้วันแรกนะ แปดสิบล้านแล้วอะ
ตอนนี้ ร้อย แล้ว
ตอนนี้ร้อยแล้วเหรอ
ตอนเย็นวันเนี้ยที่เช็กมาคร่าว ๆ ประมาณร้อยล้าน
ครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด นะครับ วันนี้วันที่
เออ
สิบเอ็ดคือดูจบเราก็มารีวิวเลยนะครับ
ผ่านไปวัน
วันนี้วันที่
ใช่
สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหนึ่งร้อย
อืม
ล้านแล้ววันเดียวอ่ะ
ร้อยล้านแล้ว
เออ ซึ่งน่าจะยืนระยะในการฉายไปอีกพอสมควรเลย
ผมว่าภาคนี้อาจจะทำราย รายได้มากกว่าภาคที่แล้ว
เออ
ผมว่านะ
ด้วยความเป็นแอคชั่น แล้วก็
อา
เอ่อ มีนักแสดงที่ดึงดูดนะ คือผมชอบ mood ของ ของหนังด้วย แล้วก็ชอบตรงที่เขากระจายบทอะ
อืม
ออกไปให้ทุก
อา
ทุก ทุกตัวละครอะ
ใช่
ใช่
มีซีนเป็นของ
ๆ ๆ
ประมาณนี้
ตัวเอง ไม่ได้เน้นไปทางพี่ยักษ์ทีเดียว
อืม ใช่
พ่อก็ถือปืนภาคนี้
แม่ก็ถือ
แม่ก็ถือ่
ใช
อะไรเออ
ขวาน
ขวานอีก
เออ และมีการสับขาหลอกผมด้วยนะ ใน teaser หรือว่าใน trailer เนี่ย นึกว่า ตัวคนน้องสุดชื่ออะไรนะ
ยี่
เออ นึกว่ายี่
ยี่
เออ
จะเป็นตัวละครที่แบบว่าโดนสิงสู่หรือโดนเข้าครอบงำ
อา อา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ มานิดเดียว
สุดท้ายพี่
เออ มันมานิดเดียว
<laughs> มานิดเดียว
เออ
นึกว่าแบบ
เปลี่ยน
ดูท้ายควัก
สุด
ฟันออกมา เฮ้ย ยี่โดนแน่เลย ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมเป็นอีกตัวละครหนึ่ง
ใช่ สุดท้ายก็เป็นเออ บอกไปเลยว่าเป็นพี่เขา
<laughs> สปอยหมดเลยมั้ง
<laughs> ไม่เอาแล้วมั้ง
เอาเลย เอาหมดเลยมั้ง
ก็บอกไปแล้วเผื่อว่าแบบคลิปนี้อาจจะมีการสปอยล์เออ
ใช่มีการสปอย แล้วก็อีก อีก อีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบนะ คือการแบ่งเส้นเรื่องเป็นสองเส้น
เออ
ไม่ให้ผู้ชมอ่ะดูเบื่อ
เออจริง อันนี้จริง
ใช่ สลับ
เออ
คืออีก
เล่าแล้วก็สลับกันไป
อีกเส้นก็
ฉากใน
อีกเออ
ฉากในป่าเนี่ยคือเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยเห็นในหนังไทย
อืม
แต่เราจะอาจจะเคยเห็นในหนังช่องเจ็ด
อา มันก็
ที่เดินป่า
ฟี
เออ
ปิ้ง
ลฟีล ฟี
ใช่
ไก่เออปิ้ง
ลคล้าย ๆ กัน <chuckles>
อา
ฟีลคล้าย
ไก่
ๆ
เออ
อยู่ลำธาร
กัน
อาจจะมีแบบละคร ๆ ปน ปนมาบ้างเออ
เออมีความ เออมัน เพราะว่า
ใช่
อาจจะ collab กับช่องสาม
อา ช่องสามไง
เออ มันจะมีความเป็นละครนิดนึง ติดกับละคร แต่การเดินฉากเดินป่านะ เป็นหนังที่ไม่ค่อยได้เห็นในภาพยนตร์ไทยอ่ะ
ใช่ใช่
ไทยใช่
ๆ ๆ
เออ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน location ที่อันนี้คือเดินป่าเลยจริงจังเลยนะ
อืม อืม
มีการขัดนั่งร้านนอนข้างบน
เออ
แล้วก็ให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการเดินป่า การเข้าป่า
เออ
อย่าไปเยี่ยวรดต้นไม้เขานะ
เออ ให้ความรู้บ้างในการ การเข้าป่าไง
เออแล้วก็พวกมนต์อาคมอะไร
เออ
อืมมีคาถารอบ
อย่างเงี้ย
เออ
นี้มีคาถา
เออเฮ้ย
คาถา
มึงต้องหนีหนีไปทางโป่งนะเว้ย
ความเชื่อเข้ามา ใช่
อา
เออ เพราะว่าสัตว์
ดินโป่ง มีดินโป่งโป่ง
เออ มีการแง้มๆว่าอาจ น้องแชมป์บอกว่าอาจจะมีภาคสาม
จะมี ภาค สาม เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็น
สังเกตจากอะไร
เสือสมิงแน่ ๆ เพราะว่าเสือสมิงโผล่มาแล้วนะ ในหนังเรื่องเนี้ย
เออแต่แต่ไม่ออกมาทั้งหมดเว้ย
เห็นไหม บอกไม่ได้มันออก
ใช่
เออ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 
มาทั้งหมด ภาคสาม เนี่ยต้องเป็นเสือสมิง ผม ผมว่าเฮ้ย
ใช่มันออกมาแค่ดวงตา
อันนี้อันนี้คือผมเดาเอานะ
เออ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 
เออ
อาจจะมีสปิน spin-off ที่แบบสร้างเกี่ยวกับคณะไปเลยไหม สมัยก่อนที่ ที่จะเป็นธี่หยดอ่ะ คือเขา
เล่าย้อนเล่า
เออ
เล่าย้อน
ย้อนใช่ครับ
เออเล่าย้อนว่าเขาเคยไปเดินป่าด้วยกันมาก่อนนะ
เล่าย้อนไปอีกเหรอ?
พวกพี่ยักษ์กับจ่าอะไรนะ
จ่าประพันธ์
จ่าพัน
จ่าประพันธ์
อืม
แล้วภาคนี้ก็บอกด้วยว่าทำไมจ่าประพันธ์ไม่ตาย
ใช่
เออ ว่าผีแม่งไม่แม่นไง
ไม่แม่น
ผีมันบอกว่า
ยิง
ไอ้กู
ผี
ยิงไม่โดน
กาก
ผีแม่งไม่แม่น
กูโคตรกากเลย
<chuckles>
แล้วมัน มันไม่ตัด flashback ไปให้ดูด้วย
เออ เออ
ใช่
ผีแม่งยิงไม่แม่นเองอะกูก็เลยไม่ตาย
เออ เออ
เออใช่ แต่ภาคนี้คือเพิ่มซีนมุกตลกเยอะเลย
อา
เออเนาะ
มีมีมุกตลก
ซีน
อย่างซีนตอนสุดท้ายที่นั่งฮอมา เออ
เออ
เออนั่งฮอมา
นั่งฮอมาจริง ๆอาซีนเนี้ยซีนเนี้ย
ไอ้นั่นยืนเก๊กอยู่นั่นน่ะเออ
นั่งฮอ
มัน
นั่งฮอมาจริง
มันเท่อะ
ๆ
ทำไมไม่เอาฮอมาส่งตั้งแต่แรกวะ <chuckles> เออ
เออเออ
<chuckles>
เออ
อะ อะไร อะไรพวกเนี้ยครับ เป็นสิ่งที่
เออ
ไม่ได้เห็นในธี่หยดภาคแรก เรามาเห็นในธี่หยดภาคสอง
ใช่
พวกใส่พวกมุกตลกลงไป หรือว่า
อา
ใช่
ใส่พวกความแอคชั่น
อืม
เออ อันนี้ อันนี้คือไม่เห็นเลย
จริง
แต่
ไอ
ภาคนี้คือครบรสจริงๆ เป็นหนังไทยที่ว่ามันโอเคมากเลยนะ ในช่วงแบบท้ายๆปีนี้นะ
หนัง เรียกได้ว่า หนังผีอะพี่ หนังผีที่แบบ ดีดีเลย
เออ
เป็น
ช่วงช่วงนี้
ดีเลยเนาะ
เอ่อเป็นหนังผีที่ไม่ค่อยน่ากลัวนะ
ใช่ ในปีนี้
มันสนุกมากกว่าน่ากลัว
ใช่ เพราะเรารู้อยู่แล้วไงว่าอีผีตัวเนี้ย
เออ
หน้าตามันเป็นไง
อา
ใช่
จากภาคแรกมันจะมาแบบยืนเป็นเงาๆเว้ยอยู่ใต้ต้นไม้
ใช่ เออเงา ๆ ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าภาคนี้
อันนี้คือมากันเลยตาขาวมาเลยอะ
เออ ใช่
เออ แล้วก็เห็นถึง Special Effect
โอ้ เอฟเฟกต์สวยมากเอฟเฟกต์ดีมาก
เอฟเฟกเอฟเฟกต์ดีนะ อย่างการ makeup หรือเนี่ย ลุงที่เป็นปอบอะ ที่ขึ้นมาจากน้ำอะ
เออ
เฮ้ยผม
โอ้ดีนะ
ใช่
ชอบนะซีนเนี้ย
ผมนึกว่าซอมบี้นะ ตอนแรกอะเออ
โอ้
เหมือนอยู่นะ
<chuckles>
ใช่กอลัม
มีเสียงหายใจด้วยนะพี่
เออ
กอลัมผสมซอมบี้ซึ่ง
เออ
ซึ่งแบบ เฮ้ย เอฟเฟกต์ดีนะ เดิน มันภาพมันสวยมาก แล้วเขาเอามาทำเป็นหน้าปกโปสเตอร์ด้วยนะครับ
นั่นแหละ อา ใช่
ใช่
ลองไปเห็นดูเป็น เป็นแบบอักขระขึ้นมาแล้วขึ้นมาจากน้ำ
เออ
เป็นปอบตัวแรกของสยาม ตาพวงปะวะ
ตาพวง
ตะกั่ว
เออ
ตาพวงคือปอบที่ได้รับ
บันทึก
ความ ช ช่วยเหลือจากปอบอีกทีหนึ่ง
ใช่
ไม่ ปอบช่วยปอบ แล้วก็ ออีกทีหนึ่ง
ปอบเลี้ยงปอบช่วยปอบกินปอบอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
ปอบเลี้ยงปอบเออ กินปอบอีกทีหนึ่ง นั่นแหละ
เออเป็น เป็น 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 character ที่ไม่ค่อยเห็นในหนังไทย
อา
เออ เล่าแบบแอคชั่นด้วย เป็นหนังผีด้วย เออ
อืม
อ่ะ มาถึงการให้คะแนนและซีนที่ ที่ ที่เรียกได้ว่าเป็น เอ็ม วี พี เลยชอบที่สุดเลยเออซีนที่ชอบประทับใจที่สุดในหนังเรื่องนี้ฮะทีละคนเลย
ซีนที่ชอบนั่นแหละซีนประทับใจที่สุด ผมชอบ เอาจากผมก่อนดีกว่า ผมชอบนะ
เออ
ผมชอบซีนที่ พี่มันน่ะโดนกดน้ำเลือดเว้ย ที่เป็น
เออ อันนี้ก็คล้ายหนังฝรั่งนะ
อืม
เป็นห้องอะ แล้วมี เลือด
Evil Dead ไงซีนเนี้ย
เลือดไหลเออ Evil Dead อะ
Evil Dead
กับ
Evil Dead
หนังไทยเรื่องนั้นน่ะ เคยมีนะ
พี่คุยอาจจะชอบนะ Evil Dead ได้แรงบันดาลใจมาอยู่
หนังไทยเรื่องนั้นน่ะ เรื่องจอมขมังเวทย์ที่มีเป็น
จอมขมังเวท
เออมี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 
เป็นเลือดอะเลือดหยดลงมา เออนั่นแหละ
เอออาจอาจจะมีการแบบว่า
อันนั้นก็สวยคล้าย ๆกัน
เคารพเคารพแบบหนังไทย
เออ เออ นั่นแหละ
ที่เป็นขึ้นหิ้งเนาะ เออ เป็นฉากเลือด
แต่ผมชอบฉาก ฉากนี้มาก เพราะว่า ท มันทำถึงสวย
อืม
อืม แล้วผมให้คะแนนก็ ผมให้ เก้าต่อสิบ เลยนะ
โอ้ย คุณให้เยอะนะ
เยอะนะ ผมว่าเป็นหนังที่ดีนะ
เออ
เออ หนังดีมาก ดีหลาย ๆ เรื่องอะ คะแนนติดลบ คะแนนที่ไม่ ที่ไม่ชอบไม่ค่อยมีเท่าไร
อ่า ก็คือให้เก้าเต็มสิบ
เออ ให้ เก้าเต็มสิบ เลยอืม
เออธี่หยดสองเนาะ
ใช่ โอเคเลยแหละ
อืม แล้วน้อง น้องโบ๊ทนะครับ
ผมอะ ผมให้
ชอบซีนไหนก่อน
ชอบซีนไหน ชอบซีน ส่วนมากผมจะเป็นแอกชันพี่สายแอก
อ่าอ่าอ่า
เออ
ชันหน่อยผมจะชอบซีน
อ่าอ่า
ซีนท้ายเลยพี่ ที่
อืม
ณเดชน์มันมีคาถาหรือว่าอะไร
อืม อืม อืม
อันนั้นเปล่า ที่มีไอ้อะไรนะตะกรุด
ตะกรุด
อา
เปล่า
กำบัง
ตะกรุดตะกรุดตะกรุด
ตะกรุดเปล่าอา
อ่าต่อยต่อยต่อยผี
อ่าตะกรุดกำบัง
เออ
ใช่ ตอนสุดท้าย
เอาตอกเข้าไปที่
ตอก ตอกหน้า ตอกหน้าตอกหัวตอกหัว
ตอกหน้า
อาจารย์สุดยอดเลยนะ
<chuckles>
ตอกหน้ากันหมดแล้วตอนเนี้ย <laughs>
เออ
มันนึกแบบเหมือน Constantine นะพี่
เออ
อืม อืมอืมอืม
ใช่เอา เอาตะกรุดตอกหน้าเลย เหมือน Constantine ก็จะใช้ปืน แล้วก็แบบยืนค้ำผี อย่างเงี้ย
อืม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 
บนเตียงใช่
นึกว่าเป็น Keanu
อืม
Ke
<chuckles>
Keanu Reeves <chuckles>
อืมก็
ผมเหรอ ผมนี่ให้ แปด เต็ม สิบ ครับผมแปด
อ๋
เออ
เต็ม สิบ
อก็ถือว่าก็
ก็โอเคก็เยอะอยู่เออ
ก็เยอะอยู่นะ เพราะว่า เพราะว่าองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างมันครบ ครบเครื่องอะ
อืม ใช่
หนังเรื่องนี้ครบเครื่อง
ใช่
ตัดไปนิดตัดไปหน่อยเนี่ย แต่มันดูได้จริง ๆ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะ
เออ มันมันนะผมว่ามัน
เออ
เป็น
jump scare ก็ออกมาพอดี
พอดี ไม่เยอะเกินไป
พอดี มันยังไม่เยอะเกินไป
เออ มันต้องมีอยู่แล้วนะครับ ในหนังผีอะ การ
ใช่
ใช่
jump scare การตุ้งแช่อะไรอย่างเงี้ยเออมันมัน
การเล่นกับเสียง
มันมีอยู่แล้ว
อะไรเงี้ยอืม
เออ บางทีแบบเดินป่าอยู่
แล้วคุณล่ะ?
มันไม่มีผีนะ
เออ อันนี้ผมฮามากเลยมีคนเดิน
เออ ไม่มีผีนะ
<laughs> นายพราน
ผ่านมีคนเนี่ยแล้วตกใจเลยนะพี่
นายพรานเดินผ่านกล้องเอ้ย <laughs> นึกว่าผี
เดินผ่านปุ๊บ ไอ้เหี้ย นึกว่าผี เออ
เออ ขอ ขออีกนิดนึงได้ไหม การเดินป่า ตัวละครที่เข้าไปในป่า
อืม
เฮ้ย มันดูกระจอกงอกง่อยอย่างเลย ทั้งที่มีอาคม
เนี่ยเหมือนในนี่เลยอะ ไอ้ที่เป็นคนที่เป็นไอ้เนี้ย
ก็เรา
จอมขมังเวทแห่งลับแลอะไรนั่นแหละใช่
เออโดนงูฉกตายไอ้เหี้ย
<laughs>
<chuckles> แล้วเป็น
โดนงูฉกตาย
เป็นคนนำเดินป่าด้วย
ขอโทษ ขอโทษทีเถอะ เป็นผู้นำอ่ะ แต่มึงฝ่าฝืนทุกกฎของป่า
เออ
ใช่
เอ้ย มันไม่ มันไม่ใช่ป่าวะ คือแบบว่าการเป็นผู้นำเว้ย เฮ้ย ไอ้นี่ต้องห้ามทำ ไอ้นี่แบบ
เออ
ใช่
กูจะเข้าไปในป่า โง่ ฉกลูกตาเออ
คือรู้อยู่แล้วอะ คือรู้ รู้อยู่แล้ว
เออ
เออ มัน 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 ตรงเนี้ยแหละ อาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆที่เราขอตัดนิดนึง
อืม
เออ แล้วก็ตัวละครแบบเข้าไปมันไม่ค่อยมีความสามัคคีกันทั้งหลาย ทั้งรู้ว่าจะเข้าไปตายนะ เฮ้ย มันต้องมีความกลมเกลียวกันหน่อย
ผมว่ามัน
ใช่
บางคนมันไม่เชื่อไง บางคนมันมีคนเชื่อกับไม่เชื่อไง
เออ
ไอ้ที่ ไอ้ ไอ้ แล้วไอ้ลูก ไอ้หลานของไอ้ ไอ้นั่นน่ะ
อ่า
มันไม่ค่อยเชื่อไง
อ๋อก็พามาด้วย
เออมันเลยแบบลบหลู่เงี้ย
เหมือนเป็นตัวละครที่แบบพร้อมตายอ่ะ
เออพร้อมตายลบหลู่
ใช่
เดินเออ
อะไรเงี้ยเออ
ถ้าดูพวกหนังแบบ slasher อะไรเงี้ย เออมึงตาย
เออนั่นแหละ
<chuckles> มันมันจะมีตัวแจกไงตัวแจก
แน่ มันจะมีตัวแบบตัวตายอ่ะ
เออ
ตัวตายแน่นอน เนี่ยแหละเนี่ยแหละคือคือสิ่งที่โอเค
ตัวตายตัวแทนอะมันต้องมี
โอเคว่า <laughs> โอเคว่ามี มีมันทำไมวะ
เออ
เออ เนี่ยแหละ ก็เนี่ยครับ คือทั้งหมดทั้งมวลของธี่หยดสองเนาะ ใครจะไปชมอะไรยังไงเนาะ ก็
คุณลืมให้คะแนนนะ คุณให้คะแนน
อืม
อะไรนะ
คุณให้คะแนนเท่าไร
พี่นัทยังไม่ได้ให้คะแนนเลย
เออ ให้คะแนนเลย
โอ้ยบอกซีนที่ชอบก่อนไหม
สิ่งที่ชอบอะ
เอาซีนที่ชอบนะที่ชอบอืม
ซีนที่ชอบ ฉากแรกเลย
ฉากไหน ฉากเปิดมาต่อยเลย
<laughs> ณเดชน์ จ่า ขอน้ำมนต์หน่อย
อ๋อ
เอาน้ำมนต์ราดมือ
อ๋
เหมือนที่ใส่ในโปสเตอร์อ่ะ
อ
เออ
กูไม่รู้หรอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากแค่ไหน แต่กูเอาน้ำมนต์ราดมือแล้วต่อยผี
ต่อยผี
แล้วก็แบบดึงหัวผีกระแทกเงี้ย
อืม เออ
เฮ้ย ณเดชน์ณเดชน์เกินไปแล้ว
จับผีทุ่มเลยอะ
ณเดชน์เกิน เกินมากกว่าแบบ เอ็กโซซิส <laughs> ที่แบบว่า
ชื่อยักษ์ไง
เออ ปราบผีอะ เป็นหมอผีก็แบบกระแทกกระแทกอย่างเงี้ย
เออ
เออ พี่ยักษ์กูนี่แบบ แม่งมีประโยคนึงที่จ่าบอกว่า
บอกแล้ว
มึงไม่กลัวอะไรเลยเหรอวะ
เออ
เออเนี่ยแหละก็คือเนี่ยชอบชอบฉากนี้ที่สุดเออแล้วก็ชอบตรงที่เขาเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบว่าเฮ้ยมึงตอกตะปูที่ที่บันได
ใช่ต้องกลับต้องกลับ
เออต้องกลับ
เออ
ใช่ ต้องกลับ
แล้วผีแม่งจะ
ผีพรางตาผี ใช่ครับ
เออพรางตาผี
มันจะ มันหลอกไง ผีก็จะลงไม่ได้ เหมือนเรา
เออ
ใช่
คว่ำบันได เงี้ย
ใช่
พี่อืม
ใช่ แล้วก็พวกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรเงี้ยเออผมว่าเขาดีนั่งร้านอยู่ข้างบนน่ะมีใครมาเรียกข้างล่างอ่ะอย่าลงไปนะเว้ย
อา
อย่าทัก อย่าทักอะไรแบบ
ใช่ครับอย่า
อย่าทัก
นี้ด้วย
ทักอย่า
และอย่า
ใช่
ลง
ลงไปไอตัวโกงแม่งกระโดดลงไปคนแรกเลย
<chuckles> ไป
แล้วมึงลงไป
มันเออ
เรียบร้อยเลย
ทำไมอ่ะ
<laughs> ตัวแจก ตัวแจก
เออ
มัน
มึงลงไปทำไม
<chuckles>
ผีเรียกไง ผีเรียกว่ามึงมึงก็ลงไง
เออผีเรียก
แล้วคือในหนังมันก็บอก
นั่นแหละ
เออ
ด้วยนะพี่ว่า "กูลงมาทำไมวะเนี่ย"
เออ
เออแล้วไม่
เออ
<laughs>
มันคือครบเครื่องอ่ะ
เออ
เออเดี๋ยวให้แบบคนไทยรู้นะว่าเออหนังหนังไทยถ้าจะทำให้ดีอ่ะมันก็ทำได้
ทำได
ใช่
คุณต้องมีเวลาให้กับมันเนาะเพราะช่วงเนี้ยคนโจมตีหนังไทยเยอะเออแบบกระแสหนังไทยออกมาเอ้ยไม่ดูไม่
้ อา
support ไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ตามจริงอ่ะเฮ้ยเขาเขาตั้งใจทำเรื่องเนี้ยมันก็ออกมาดีก็ดูจากยอดคนดูแล้วก็ยอดของรายรายได้ที่มา
หนังไทยอะ ก็วันแรกที่เราไปรับชมกันน่ะ
เออ
เต็มโรงนะ
เต็มโรงเต็มโรง
คนน่ะเออ
ไอแม็กซ์ นะครับท่านผู้ชม
เต็มโรงไอแม็กซ์ เลยนะ
ใช่เต็มโรงไอแม็กซ์
เออ
ก็คือที่นั่งเนี่ยเหลือแต่ด้านโซนด้านหน้ากับตรง
เออ
ด้านหน้า
ขอบขอบ
ด้านหน้านี่คงไม่ไหวอะ
เออ
ถ้าดูตรงนี้
เออ
<laughs> จอโค้งด้วยอ่ะเออแล้วตอนเนี้ยคือโรงภาพยนตร์เนี่ยแบบมีของแถมมี
<laughs>
อืม ของแถมมา
แบบลดราคากันเยอะ ไอแม็กซ์ อ่ะคุณดูในราคาหนึ่งร้อยหกสิบ
ใช่ถูกมาก
เออ แล้วคุณได้ แล้วคุณได้โปสเตอร์อีกออกมา
คุณได้โปสเตอร์อีก
อา
เออมันมัน
อย่างน้อยสอง สอง แผ่นด้วย
เออมันมัน work มากนะครับก็ไปสนับสนุนหนังไทยกันเยอะๆเนาะหนังเรื่องธี่หยดเนี่ยครับก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ้าวฝากหนังเรื่องนี้หน่อยไหม
เออ ใช่ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
อืม
ติดตามหนังไทยกันเนาะ ไปช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะครับ
พูดเหมือนไม่เป็นณเดชน์เลยนะ <laughs> เหมือนไม่เป็นณเดชน์เลยอะแบบว่าเอ้ยฝากหนัง
ผม ฝากหนังธี่หยดด้วยนะครับ
โอเค
ไปช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะครับ
โอเค โอเค
ทุกโรงภาพยนตร์ตอนนี้เข้าฉายแล้วนะครับผม
โอเค
นี่
อา
เหมือนขายหนังให้เขาเลยว่ะ
เออมันขายหนังเผื่อสปอนเข้านะ
เออ น่าเปิดวันเข้านะครับ โอเค
ฮะ
เอาต่อเลย
เออผมก็แบบชอบผู้กำกับครับพี่คุยก็ทำตั้งแต่หนังเด็กหนังอะไรมาตอนมาเข้าทางแล้วตอนเนี้ยก็คือธี่หยดแล้วแบบมันสามารถเล่นอะไรไปได้เยอะก็ขอให้พี่คุยแบบผู้กำกับเนาะของภาพยนตร์เรื่องเนี้ยทำหนังต่อไปจะเป็นเปิดจักรวาลธี่หยดเล่นได้หลายอย่างเล่นเสือสมิงก็ได้เล่น
<laughs> อา อืม อืม
ใช่
ใช่
กระสือก็ได้กระหังก็ได้
ผม รอเสีย
ทำไปเลยหรือว่าเป็นภาคต้นก่อนก็ได้ที่เป็นจ่าประพันธ์กับกับพี่ยักษ์อะเดินเออมารู้จักกันได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม พี่ยักษ์สองคนน่ะสองคนเออมุ ใช่
เออเปิด multiverse ไปเลยครับเป็นจักรวาลธี่หยดไปเลยเพราะว่าแฟนคลับรอติดตามอยู่แล้ว
แต่ผมก็รอเสือสมิงอยู่นะครับ
แน่นอน โอเค
อา ภาคต่อไป
โอเคงั้นคลิปนี้มันยาวมากเลยนะ
ยาวแล้ว ยาวแล้ว
เออ ไปตัดด้วยแล้วกันโอเคครับแค่นี้จบกันครับผม
โอเค